สวัสดีค่ะ วันนี้อาราซาจะพาทุกคนไปหาของกินเดินเล่นเดินช้อปปิ้งกันที่ถนนคนเดินจังหวัดอุดร ซึ่งปกติถนนคนเดินที่นี่มันมันก็จะเปิดช่วงเย็นนะ เป็นช่วงประมาณห้า ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป จะจะเปิดแค่วันศุกร์กับวันเสาร์บ้างเออใช่ แล้วก็มันจะเป็นโซนที่ใหญ่มาก มันจะมีประมาณ สามสี่ โซน ซึ่งยาวมาก แล้วก็มีของของกิน มีของกิน มีของเล่นจุกจิกจุกจิก มีพวกร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยถูกมากแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง เฮ้แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิเนาะ เพราะว่าช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอะไรนะ ก็ต้องใส่แมสมีต้องต้องมีแมสต้องพกเจลล้างมือแล้วก็ต้องดูดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคนปะ
ค่ะงั้นสแกนก็ได้นะคะค่ะงั้นสแกนได้
ครับขอบคุณครับ
อันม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 ีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีจิ้งหรีดขาวสดิ้งขาวบางคนก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วก็ดักแด้จิ้งหรีดดำ
อ๋อจิ้งหรีดขาว โอ้ยมาดูจิ้งหรีดดำ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
จ้ะ
อ่า เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ
ใส่แม็กกี้ไหม
ใส่ใส่ใส่
ช้อนก็มีนะคะ
อ๋อ มันมีทั้งจิ้งอันอันนี้คือ อันนี้คือจิ้งจิ้งหรีดขาวนะ อันนี้ อันนี้คือจิ้งหรีดขาว อันอันนี้คือจิ้งจิ้งหรีดดำ ชิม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  อ๋อ อันนี้ อันนี้มันใส่ใส่แม็กกี้มาด้วย มันมันคือ มันมันว่ะ อร่อยว่ะ ไปะเดี๋ยวพาไปดูละ ตึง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 ตลกที่หายเลย เอาไหม อันนี้ อันนี้ เขาก็บอกว่าก่อนก่อนก่อนใส่มันต้องทำให้มันแตกออก ก็ใส่ อ๋อ มันต้องทำให้ตรงนี้มันแตก มันปิดไง ปิดไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูรองเท้า
แฮ่
ปกปกติมันราคาหนึ่งร้อยห้าห้าห้าสิบบาทเขาเขาเขาลดให้เหลือหนึ่งร้อยสามสามสิบบาทเองเออถูกถูกว่ะ โอเคไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงโซนของกินแล้วเด้อ คนเยอะมากเลยวันนี้วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะ
ไส้อั่วจิ๋ว ไส้อั่วจิ๋ว
ขายขายยังไงคะ อ่า หนูเอาสองสองไม้ค่ะ ไส้อั่ว อืม อืม บอกว่าไง เหมือนกับไปกินที่เชียงเชียงใหม่เลยเนี่ยมันจะเป็นยังไง เข้มข้นดีว่ะอร่อยอร่อยเอ้ยอร่อย อย่างเช่นร้าน อย่างเช่นร้านนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะขายเป็นกับเป็นเป็นกับข้าวเป็นกับอะไรเยอะแยะมากมายเลย ข้าวเต้าหู้เต้าเต้าหู้ขายไงคะ
ได้ยี่สิบบาทจ้า เออ หนูเอาถ้วยถ้วยหนึ่งค่ะได้ค่ะ
ถ้วยละยี่สิบบาท ไม่ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
นี่นี่
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากเลย เดี๋ยวจะแกะให้ดู ดูดิดูผลผลผลไม้เต็มเลย เราจะมาชิมกัน ยืนชิมตรงนี้เลย มันเยอะเกินผล ผลไม้เยอะมากเลยค่ะมันดูดูดูตักไม่ถึงข้างล่าง
อร่อยทำใหม่ทุกวันค่ะ
อืม
อันนี้คือ
อ๋อ
ใต้ตะกร้าเลย
อ๋อ
หนูเอา
หนูเอาข้าวข้าวโพดสองอัน
สองอันค่ะ
หกชิ้นยี่สิบค่ะ
อ๋อหกชิ้นยี่สิบ
อันเอาเอาข้าวโพดสองเอาเอาครีมสองแล้วก็เอามันม่วงสอง มันมันม่วงอ่ะอันนี้ อันนี้เป็นไส้มันม่วงเดี๋ยวเราจะลองชิมกัน อืมไส้อะไส้เยอะมาก อืม มันไม่ค่อยหวานเกิน มันมัน มันหวานหอม อร่อย ครบรส อืม หกหกชิ้นยี่ เดี๋ยวเราจะพาไปกิน ไอติมหลอด มีมีอันไหนแข็งอ่ะ
แพงหมดแล้วค่ะ
อ๋อหนูหนูเอา อ่าสีสีเขียวอันหนึงค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะแต่หนูกินอย่างนี้เลย
อันละห้าห้าบาท อันนี้อันละห้าบาท
น้ำเลย
ไม่ได้กินนานมาก ไปดูโซนเสื้อเสื้อผ้ากัน เดี๋ยวมามามาดูว่าวันนี้เราเราเราจะแตกไปกี่ตัว ไป ตัวละหกสิบบาท อันนี้ตัวละหกสิบบาท เฮ้ยเราชอบอะไรอย่างนี้วะ อันนี้อะไรอย่างนี้น่า อะไรอย่างนี้น่ารักว่ะ เราเราชอบอะไรอย่างนี้วะ น่ารักว่ะ เอาเอาเอา เอาสอง เอาสองตัวนี้ค่ะ โอ้ อันนี้สีแจ่มมาก
สีส้มครับ เป็นสีส้ม ได้ครับถนนคนเดินครับ อยู่ตรงข้ามกับป้าย สาธารณสุขฝั่งเทศบาลครับ มาได้ครับ ร้านอีโรติกครับน้าเอี่ยวคนเดิมตั้มตึงภูคำหล่อ ครับผม
นมเม็ด
อันไหนหาไม่เจอหาไม่ได้
เฮ้ย ลูกอมในตำนาน อันอันนี้ขายอะไรเท่าไหร่เนี่ย หมากฝรั่ง อืมอันนี้ก็มี
อันนี้เคี้ยวมันมาก
อ๋อ จริงค่ะ
ไหนครับ สิบบาทจ้า สิบบาทครับผม
โอ้มีที่มี มีทัตทูด้วย
เลือกแบบนี้ค่ะตะกร้าเลือกดูเนาะ
ขนมในตำนาน เฮ้ยพี่เขาฝากร้านไว้เลย นี่ดู ราคา ไปเหรอ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน กางเกง ตัวละแปดแปดแปดสิบบาท ดูดูดูดิ ตัวละแปดสิบบาท แปดสิบบาท สองสองสองตัวลดลดเหลือร้อยห้าห้าสิบสองตัวลดเหลือร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองตัวเลย สวยว่ะ แต่ว่าตัวนี้สวย เราเดี๋ยวเราจัดทั้งสองสองสองตัวเลยไปจ่ายตังค์ นี้เราก็พามาดูว่าบรรบรรยากาศถนนคนเดินที่จังหวัดอุดรเนี่ยมันมันเป็นบรรยากาศอะไรยังไงบ้างแล้วเราก็ได้ของมา เยอะมากอ่าสมมติว่าอยาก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 มาถนนถนนคนเดินก็มาได้ช่วงวันวันศุกร์กับวันเสาร์นะ ช่วงช่วงห้าโมงเย็นสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้เราด้วยนะบ๊ายบาย